ทำไมคุณพิธาถึงจะรอดคดีหุ้นสื่อ ITV แน่นอน แต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งครับที่ไม่ควรรอดคือใคร ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอออกตัวก่อนว่าที่ทำคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะเชียร์คุณพิธานะครับ ผมเชียร์ความถูกต้อง ความยุติธรรม ผมเชียร์ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข หมายความว่าถ้าคนอื่นที่ไม่ใช่คุณพิธานะครับ จะเป็นใครก็ตามเนี่ยเจอแบบนี้เหมือนกัน ผมก็ยังทำคลิปนี้อยู่ดีครับ 2. ผมเนี่ยเคยผลิตรายการให้กับ ITV ครับ และที่บ้านผมเนี่ยก็มีประสบการณ์ตรงด้วยกับเรื่องผู้จัดการมรดกครับ และทั้งคลิปนี้ยึดตามหลักกฎหมายทั้งสิ้นครับ สามารถเช็คได้ครับ เราเริ่มจากกฎหมายก่อนว่าทำไมเขาไม่อยากให้นักการเมืองหรือว่าสสถือหุ้นสื่อ เขากลัวว่านักการเมืองหรือว่าสสเนี่ยจะไปมีอิทธิพลต่อสื่อ เช่นเขียนข่าวเชียร์หรือว่าพูดเชียร์เป็นต้น ซึ่งจะทำให้ได้เปรียบผู้อื่น ซึ่งในระยะหลังเนี่ยมีคดีคล้ายๆกันครับ ที่ศาลได้ตัดสินไปแล้วในวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2566 ก็คือปีนี้นั่นเองนะครับ เป็นคดีของสสพรรคประชาธิปัตย์ครับ ที่ถือหุ้น AIS 200 หุ้น ซึ่ง AIS เนี่ยมีบริษัทลูกที่ทำสื่อ แต่ศาลตัดสินว่าไม่ผิดนะครับ ด้วยเหตุผลว่าถือหุ้นสื่อน้อยไป น้อยจนไม่มีอำนาจไปสั่งการใดๆ ซึ่งก็เหมือนคุณพิธาเลย ที่ถือหุ้นสื่อเพียงแค่ 42,000 หุ้น ซึ่งคิดเป็น 0.0035% เท่านั้นเองครับ จริงๆ แค่นี้ก็ควรจะจบแล้ว แต่ยังมีมากกว่านี้ มีพีคกว่านี้ มีเคสของสสพรรคพลังประชารัฐ ถือหุ้นสื่อครับ และบริษัทเนี้ยก็จดวัตถุประสงค์ด้วยนะ ว่าเขาเป็นสื่อ แต่ว่าศาลท่านเนี่ยไม่ได้ดูแค่นี้ครับ ดูลึกลงไปกว่านี้ แล้วค้นพบว่าบริษัทนี้ไม่ได้มีรายได้จากสื่อ แต่มีรายได้จากการฝึกอบรม ศาลก็เลยตัดสินว่าไม่ผิด มีอีกเคสของพรรคภูมิใจไทยครับ เหมือนเคสเมื่อกี้เลยครับ คือถือหุ้นสื่อนะครับ และตัวบริษัทเนี่ยก็จดวัตถุประสงค์ด้วยว่าตัวเองเนี่ยเป็นสื่อ แต่พอดูงบการเงินก็เห็นว่าบริษัทนี้รายได้ไม่ได้มาจากสื่อ แต่รายได้เนี่ยมาจากการจัดแข่งขันกีฬา ศาลก็เลยวินิจฉัยว่าไม่ผิดครับ ซึ่งก็ไม่ต่างจากเคสของคุณพิธาและ ITV เลย ทุกวันนี้รายได้ของ ITV มาจากการลงทุนเท่านั้น ไม่ได้มาจากสื่อครับ นี่ยังไม่รวมว่ารายได้เพียงแค่ 20 ล้าน แต่เป็นหนี้ถึง 1,600 ล้าน ซึ่งจริงๆ แค่นี้ก็จบได้แล้วครับ แต่ยังไม่ใช่เรื่องพีค เรื่องพีคคือผู้จัดการมรดก เนื่องจากที่บ้านเนี่ยมีประสบการณ์ตรงเรื่องผู้จัดการมรดกนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆเรื่องนี้ผมว่ามันไร้สาระมาก มันไม่ควรเป็นเรื่องเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าผู้จัดการมรดกนั้นไม่ใช่เจ้าของมรดกครับ ไม่เชื่อไปดูนิยามกัน นี่คือเว็บไซต์ของกระทรวงยุติธรรมเลยนะครับเนี่ย หน้าที่ของผู้จัดการมรดก ผู้จัดการมรดกมีหน้าที่รวบรวมทำบัญชีและแบ่งปันทรัพย์สินซึ่งเป็นมรดกของผู้ตาย ให้กับทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกของผู้ตายและที่สำคัญผู้จัดการมรดก ต้องเป็นบุคคลซึ่งศาลมีคำสั่ง ตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดก ผมแนะนำทุกท่านนะครับลองอ่านเองครับที่เว็บไซต์ของกระทรวงยุติธรรมครับ ไม่มีประโยคไหนเลยบอกว่าผู้จัดการมรดกเป็นเจ้าของมรดก เพราะถ้าเป็นเขาจะเขียนไปเลยครับว่าผู้จัดการมรดกนั้นเป็นเจ้าของมรดก สรุปแบบภาษาเข้าใจง่ายๆนะครับผู้จัดการมรดกเนี่ยคือมีหน้าที่ไปรวบรวมทรัพย์สิน รวมถึงหนี้สินด้วย ยกตัวอย่างเคสบ้านผมแล้วกันนะครับตอนนั้นคุณพ่อผมเสียครับเราก็เลยเหลือกัน5คนมีคุณแม่พี่สาว3คนแล้วก็ผม5คนครับ ทีนี้ตามกฎหมายเราก็ต้องเลือกผู้จัดการมรดกครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าการเป็นผู้จัดการมรดกนั้นหน้าที่นั้นเหนื่อยมากๆนะครับคือต้องเสียสละมากๆตอนนั้นในบ้านผมก็ต้องเลือกว่าใคร ตัดคุณแม่ออกก่อนเลยเพราะคุณแม่อายุมากแล้วจะให้คนอายุ70เนี่ยวิ่งไปธนาคารวิ่งไปกรมที่ดินคงไม่เหมาะก็เลยเหลือพี่น้อง4คนครับทีนี้ ซึ่งทุกคนมีงานทำทุกคนและก็ยุ่งทุกคนครับ สุดท้ายได้ข้อสรุปว่าพี่สาวคนที่2เป็นผู้จัดการมรดก ซึ่งทางบ้านนี่โคตรเห็นใจเลยเพราะว่างานมันยากและยุ่งจริงๆครับ ยังไม่รวมว่าไม่มีค่าจ้างอะไรด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าพ่อผมเนี่ยมีเงินฝากอยู่5ธนาคารพี่สาวผมก็ต้องไป5ธนาคารนะครับ ถ้าพ่อผมมีที่ดินก็ต้องไปกรมที่ดินครับ ถ้ามีที่ดินอยู่จังหวัดอื่นก็ต้องไปกรมที่ดินจังหวัดนั้นด้วย ถ้าพ่อผมมีหนี้สินสัก3แบงค์นะครับ พี่สาวผมก็ต้องไปคุยกับธนาคารทั้ง3ธนาคารครับ ซึ่งตอนนั้นพี่สาวผมทำงานประจำด้วยนะครับ แต่คำถามคือแล้วพี่สาวผมถือว่าเป็นเจ้าของมรดกไหม คำตอบคือไม่ใช่ครับ เรียบๆง่ายๆแบบนี้เลยครับสมมติว่าบ้านผมนะ จ้างทนายมาเป็นผู้จัดการมรดกแทน คำถามคือทนายคนนี้เป็นเจ้าของมรดกบ้านผมไหม คำตอบคือไม่ครับ ลองไปฟังทนายตัวจริงกันดีกว่า ทนายท่านนี้พูดเรื่องผู้จัดการมรดกไว้ตั้งแต่1ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ก่อนมีการเลือกตั้ง ทนายไพศาลเนี่ยได้อธิบายเรื่องผู้จัดการมรดกไว้ชัดเจนว่าไม่ใช่เจ้าของมรดกครับ ให้สัมภาษณ์ไว้ตอนนั้นเป็นเคสของน้องแตงโมครับ สามารถไปหาบทสัมภาษณ์นี้ได้นะครับเนี่ยจั่วหัวก็ขึ้นมาแล้วว่าผู้จัดการมรดกไม่ใช่เจ้าของมรดก ลองฟังดูนะครับ
ผู้จัดการมรดกนะฮะ ไม่ใช่ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในมรดกนะเว้นเสียแต่ว่าตัวเองมีสิทธิ์ได้ทรัพย์มรดกนะฮะโดยเป็นทายาทหรือโดยเหตุใดก็ตามฉันเป็นผู้จัดการมรดกนะฉันจะให้คนนี้มากกว่าคนนี้น้อยกว่าไม่ได้นะครับหรือแม้ว่าจะเอามาเข้าตัวเองมากกว่าก็ไม่ได้เป็นยักยอกทรัพย์มรดกด้วยเป็นคดีอาญาด้วย นะครับมีโทษนะจำคุก5 ปีแล้วมีอายุความถึง10 ปีด้วย
ชัดเจนนะครับว่าผู้จัดการมรดกไม่ใช่เจ้าของมรดกครับ ถามเจ้า Chat GPT ดู จัดไป ลองดูนะครับ ตามกฎหมายของประเทศไทย ผู้จัดการมรดก เป็นเจ้าของมรดกหรือไม่ เห็นไหมครับ ผู้จัดการมรดกไม่ได้เป็นเจ้าของมรดก แต่เป็นบุคคลที่ได้รับหน้าที่ในการจัดการและดูแลมรดก ที่เหลือเนี่ยก็เหมือนที่กระทรวงยุติธรรมเขียนไว้ครับ ในเมื่อผู้จัดการมรดกไม่ใช่เจ้าของมรดก ก็เท่ากับว่าคุณพิธาไม่ใช่เจ้าของหุ้น ITV ครับ ฟังมาตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้เนี่ยคุณพิธาเนี่ยไม่เข้าข่ายอะไรเลยครับ แถมให้อีกอันหนึ่งครับ ทุกวันนี้มีใครดูรายการ ITV บ้างไหมครับ คอมเมนต์ได้เลยครับ คำตอบคือไม่มี เพราะว่า ITV เนี่ยหยุดออกอากาศตั้งแต่ปี 2550 ครับ หยุดไปแล้ว 16 ปี ยังมีใครดูอยู่ไหมครับ มันไร้สาระพอๆกับการที่คนตายไปแล้วยังมีชื่อเลือกตั้งได้อะครับ แต่มีอยู่คนหนึ่งที่ผิดเต็มๆ คือคสช.ครับ เพราะการทำปฏิวัติรัฐประหารนั้น ผิดกฎหมายอาญามาตรา 113 ครับ อยู่ภายใต้หมวด 2 ว่าด้วยความมั่นคงของรัฐ ทุกคนสามารถเสิร์ชได้ตอนนี้เลยครับ พิมพ์คำว่ามาตรา 112 กบฏก็ขึ้นแล้วครับ ซึ่งกฎหมายนี้มีมานานมากแล้วหลายทศวรรษแล้วครับ เขียนไว้ชัดเจนมากครับ ข้อ 1 ครับ ล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ ผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นกบฏ ต้องระวังโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต ต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่อยากเห็นใครถูกประหารชีวิตนะครับ แต่ประเด็นคือถ้าเราจะคุยกฎหมายกันนะครับ ทำไมที่อย่างนี้ไม่ผิด กฎหมายเขียนชัดเจนว่าปฏิวัติรัฐประหารถือว่าเป็นกบฏ ทำไมที่อย่างนี้ไม่ผิด ประเทศไทยเนี่ยมีมหาวิทยาลัยที่สอนคณะนิติศาสตร์นะครับอยู่ 17 มหาวิทยาลัย นักศึกษารวมอาจารย์ผมว่าเป็นแสนคน ถ้ากฎหมายเขียนไว้แล้วมันใช้ไม่ได้เนี่ย บอกทุกมหาลัยเลยครับว่าให้ปิดคณะนิติศาสตร์ไปเลยครับ เพราะว่าเด็กเรียนไปก็ไม่มีประโยชน์ ทุกวันนี้คนก็ไม่ค่อยเชื่อในกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้ว ลูกเศรษฐีเมาขับรถชนตำรวจตาย ทุกวันนี้ยังลอยนวลอยู่เลย ตกลงประเทศนี้เป็นของใครครับ ของประชาชนหรือแค่คนบางคน ได้เวลาเลิกทำเรื่องถูกเป็นเรื่องผิด และเรื่องผิดเป็นเรื่องถูกสักทีครับ โปรดนึกถึงคนรุ่นหลังที่ตามเรามา ตอนนี้คุณมีโอกาสเลือกครับว่าคุณจะสร้างตำหนิหรือตำนานครับ